สวัสดีครับคุณผู้ชมนะทุกคนตอนนี้ผมกับมาเที่ยวมาทําบุญที่วัดบางแก้วอําเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับเป็นอีกวัดหนึ่งที่ห้ามพลาดเด็ดขาดครับวัดนี้เขาสร้างพระพุทธรูปได้สวยงามมากๆเลยเป็นเป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวครับมองเห็นแต่ไกลเลยครับพอดีผมขับรถผ่านมาแถวนี้เห็นมองเห็นพระพุทธรูปองค์สีขาวสวยงามดีก็เลยแวะมาเที่ยวมาทําบุญซะหน่อยครับ นี่มาถึงแล้วก็ทําบุญสัหน่อยสักซาวบาท20บาทขอให้รวยๆเฮงๆขอให้ผ่านกด YouTube ผ่านกด Facebook เรียวเร็วๆนี่ให้ดูบรรยากาศครับภายในวัดบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับโบสถ์เข้าสวยงามมากๆเลยครับโบสถ์ถ่ายให้ดูโบสถ์